ตอนนี้ทางช่อง UltraSoBuild ได้ทำการเปิดเซิร์ฟ Discord แล้ว เป็นดิสที่จะรวบรวมภัยสังคมทุกประเภท ลิงก์อยู่ใต้คลิป
Hello there.
ทำไมแบทแมนกูแม่งมีนมด้วยวะโหแบทแมนกูแม่งเซ็กซี่ชิบหายเลย นี่เป็นไงแบทแมนกูโคตรโหดอะเคนี่แหละครับผมอัศวินรัตติกาลแบทแมนกูแม่งโคตรใหญ่อะ
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย ไดโนเสาร์จะกินหมูเด้ง ครูบาช่วยหมูเด้ง
Infamous Playboy millionaire has never been one to
Billionaire.
เย้ รวยจัดอะกูขอ10 Robux ได้ปะ
พี่น้องครับทักษิณ
เฮ้ย แมนเฮมซิตี้ เอ้ยมันตายไหมน่ะ
Help me! Help me!
เหมือนเด็กแบบป.1ไอ้เหี้ยเล่นแบบปืนมือไอ้เหี้ยปืนในจินตนาการไอ้เหี้ยโคตรเด็กน้อยเอาอะไรไอ้เหี้ยตีกูทำเหี้ยอะไรน่ะหัวมึงไม่โคตรแบบอะไรอยู่คัดจี้โอ้ไม่ต้องตบมือกันนะผมไม่ต้องตบมือกันนะฮะ เฮ้ยตอนนี้ซินใจเย็นตอนนี้ซิน ไอ้เต้มึงบนไรมึงเอากูไหมไอ้เต้มึงนอกรอบกูไหม คือมึงสมชื่อเกมจริงๆนะเว้ย Mayhem City อ่ะ กูซื้อเกมแบทแมนไงกูเสือกได้เล่นแมนไอ้เตี้ยมึงเอากูไหมไอ้เตี้ยอ๋อวาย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 กระจอกจังหาวายวายวาย โอ้
Yeah, I'm man.
ไอ้ยิงแค่นี้มึงยิงไม่โดนไอ้กระจอก จนจบโอ้โอ้ อ๋อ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 อะไรวะเอ้ากูตายกูโดนเสียกับมันรอยิงตายไอ้เหี้ย
สัตว์เสียโป้เสียกำมะลอนี่เงินกูได้ทับพ่อมึงตาย
You should have finished me, Batman.
Get down, Mr. President!
โย่ ไอ้ที่นี่อะไรเนี่ย หายตัว
Four thugs, all armed, two hostages. This is gonna be easy.
Yes sir.
I'm about to blow.
เฮ้ยไมเคิลแจ็คสันไมเคิลแจ็คสันยังไม่ตาย แม่ไมเคิลแจ็คสันวางระเบิดด้วยกูรู้เลยใครอยู่เบื้องหลัง ชิโนชิโนชิโน กูไม่ใช่แบทแมนกูอะคือแมนเลยมึงเรียกชื่อกูให้ถูกด้วยไอ้พวกกระจอก
Get over here!
เสียงใครไม่เป็นเหี้ยอะไรวะมึงโดนไมเคิลแจ็คสันยัดตูดเหรอ เออมึงหยุดร้องได้แล้วเฮ้ยสัตว์กูเสียวตามเลยเนี่ย กูได้ข่าวว่าหนังโจ๊กเกอร์ภาค2มันห่วยไม่ใช่เหรอเป็นเพราะมึงใช่ไหมมึงแม่งร้องเพลงอ่ะ เฮ้ยกูต้องมากระทืบคนพิการเลยวะ มึงทำอะไรอีกด้วย อ๋อแล้วมึงไปตีพวกเดียวกันเองทำไมวะ ขาทุย ไมเคิลแจ็คสันกูตาย บิยอนเซ่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ อ๋อ แม่ไมเคิลแจ็คสันสับขาหลอก กลับมาทำงานไอ้เหี้ยมึงกลับมาทำงาน Get back to work เนี่ยพวกโอตาคุตัวเหม็นเปรี้ยวไงไม่ทาโรลออนไอ้เหี้ยตรงตามหลักสูตรเป๊ะเลย
There's plenty wrong with me. This stuff is killing me.
Why should I care?
Because now there's a teeny little bit of me in you too.
แม่กูได้เลือดไมเคิลแจ็คสันมาว่ะ ตอนนี้กูคงจะลองฮี่ทั้งวันอะ
Protocol 10. Why so serious? This is Sparta!
You've got mail.
กูไม่เคยร้องไห้กับเพลงอะไรเลย เอาตรงกูเป็นผู้ชายนะเว้ย
ปาณาติปาตาเวรมณี อทินนาทานาเวรมณี กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี
墙上写着秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回2岁了，装个当朝，金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁。